สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแผนการเล่นนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำอยู่ สอง แผนด้วยกันนะครับ ก็คือแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ตำแหน่งกองกลางกับกองหลังยืนห่างกันนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คือแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม เหมือนกันนะครับ ก็คือตำแหน่งกองกลางกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจะยืนชิดกันนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า สอง แผนนี้ก็คือโคตรตึงเลยนะครับ โคตรเล่นดีนะครับ ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้เลยนะครับ โอเคอันดับแรกผมจะพาไปเปลี่ยนแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่กองกลางกับกองหลังยืนห่างกันนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าก็กดไปที่คำว่า Extra ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกเรากดที่คำว่า User Information นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกเรากดที่คำว่า Dream Team นะครับ แล้วก็ให้พวกเรากดที่คำว่า Best Team นะครับ กดมาตรงนี้นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็ให้พวกเรากดที่คำว่า North and Central America นะครับ แล้วก็ให้พวกเรากดที่คำว่า อ่า American League ตัวนี้นะครับ ก็คือโซนอเมริกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เลือกสโมสรนี้นะครับ ก็คือสโมสร ออสติน จี บี นั่นเองนะครับ ตาสโมสรจะจะเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ เมื่อกดแล้วก็ให้พวกเรากดที่คำว่า Done ตรงนี้นะครับ แล้วก็ back กลับนะครับ ตรงนี้แผนยังไม่เปลี่ยนนะครับ เราต้องไป กด default ก่อนนะครับ ก็ให้พวกเรากดที่คำว่า game plan ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ให้พวกเรากดที่คำว่าตัวโค้ดนะครับ แล้วก็กดที่ change formation รูปสนามฟุตบอลตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกเรากด default นั่นเองนะครับ ใน สี่ สอง หนึ่ง สาม บอกเลยว่า โคตรเล่นดีเลยครับ แล้วก็ทุกคนตามหามานานนะครับ แผนแบบนี้นะครับ โอเค บอกเลยว่าผมลองเล่นแล้วโอ้โคตรสุด แนะนำให้ เอาไปลองเล่นเลยนะครับ ถ้าเล่นเข้ามือก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแผนอะไรอีกนั่นเองนะครับ โอเค แผนต่อไปก็คือแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่กองกลางกับกองหลังยืนชิดกันนั่นเองนะครับ ก็กดมาที่คำว่า Extra เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า User Information นะครับ แล้วก็กดที่คำว่า Dream Team นะครับ แล้วก็กดที่คำว่า Best Team นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ โซนเดิมนะครับคือ North and Central America นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า America League ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกเราเลือกสโมสรนะครับ ชา ลอเต้ บี บี จี ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อได้แล้วก็กด Done ไปนะครับ แล้วก็กด back ไปนะครับ มาตรงนี้นะครับก็ไปที่เดิมนะครับ เราต้องไปกด default ก่อนนะครับก็ไปที่รูปสนามตัวนี้ครับคำว่า game plan นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่ตัวโค้ดนะครับ แล้วก็กดที่รูปสนามตรงนี้นะครับ change formation นะครับแล้วก็กด default นั่นเองนะครับ นี่บอกเลยโคตรตึงเกมรับโคตรดีนะครับเกมรุกโคตรโหดนั่นเองนะครับ สองแผนนี้แนะนำให้เล่นนะครับถ้าเล่นเข้ามือก็ไม่ต้องมีแผนแผนอีกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ สี่ แผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นั่นเองนะครับซึ่งก็อัปเดตมาวันนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ